ภูมิใจมากครับที่ได้มาพัฒนาคนที่จะเป็นอนาคตของชาติ
ซาบซึ้งที่พี่ๆเห็นความสำคัญของโรงเรียนขนาดเล็ก
มาช่วยกันเถอะค่ะเอาความรู้ มาแก้ปัญหาบ้านเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พื้นที่เพาะฝันบัณฑิตวันนี้นะคะ พามาติดตามโครงการ We Connect ของน้องๆรากแก้วมหิดลค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่โรงเรียนวัดไทยวาสจังหวัดนครปฐมมีกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือจักรยานเพื่อชีวิต และการปรับปรุงห้องสมุดเพื่อให้เด็กๆใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ทำไมถึงใช้ชื่อโครงการว่า We Connect ไปฟังเฉลยกันเลยค่ะ
รากแก้วมหิดลเนี่ยเป็นโครงการใหญ่นะคะเป็นโครงการที่ตอบสนองปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาโดยใช้ความรู้ของภาควิชาการเนี่ยไปช่วยชุมชนนะคะเราก็มี ทำมาหลายปีแล้วมีหลายโครงการด้วยกันนะคะหนึ่งในโครงการนั้นก็คือเราเรียกว่า We Connect
จุดสำคัญของการสร้าง We Connect ตอนแรกเริ่มตั้งแต่เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ แต่ปัจจุบันโครงการรากแก้วมหาลัยมหิดลได้มีการปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ ใน We Connect ปัจจุบันเรามีการปรับยุทธศาสตร์ทั้งหมด 3 ด้านด้วยกัน คือการพัฒนาด้านสื่อการเรียนรู้เรื่องของสื่อสารสนเทศ แล้วก็เรื่องที่ 3 คือการทำเพื่อเกษตรเพื่อสุขภาพครับ แต่ว่าคอนเซปต์หลักของการสร้าง We Connect คือการสร้างความมีส่วนร่วมด้วยกัน ความมีส่วนร่วมที่ว่าเกิดจากภาคของนักศึกษา คณาจารย์ บุคลากร แม้กระทั่งทางผู้บริหารของสถาบันการศึกษา รวมทั้งภาคของภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน มาช่วยกันมาร่วมกันนะครับ สิ่งที่เราทำในโครงการ We Connect ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกใช้คำว่าไทยวาสโมเดล เกิดจากการที่เราพยายามจะสร้างความร่วมมือของทุกด้าน เข้ามาลงในพื้นที่เดียวกัน แล้วกำลังสร้างวางแผนในการจัดการพัฒนาอย่างยั่งยืนขึ้นมา
ก็โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กอนุบาล 1 ไปถึงชั้นป.6 ก็อยากจะปลูกฝังให้เด็กเกิดการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักแล้วก็นำผักที่ปลูกเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ในโครงการอาหารกลางวันของพวกเขารดน้ำกันเองใช้กระป๋องบ้างบัวรดน้ำกันบ้างครั้งแรกพี่ๆเขาก็มาสำรวจก่อนโอ้ยเขาเห็นความลำบากของน้องๆที่น้องๆต้องหิ้วกระป๋องบางทีก็ขวดน้ำ
ที่มาของโครงการจักรยานเพื่อชีวิตนะคะ เริ่มแรกที่นี่ไม่ใช่ของครั้งแรกที่ได้มีการสร้างจักรยานค่ะ 2 ปีที่แล้วนะคะ ได้สร้างที่โรงเรียนวัดบ้านพาดหมอนค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีทางโรงเรียนวัดบ้านพาดหมอนเนี่ยนักเรียนก็ได้มีการปั่นเพื่อสุขภาพแถมยังรดน้ำต้นไม้ก็ยังดีด้วยใช่ไหมคะเราเลยคิดว่าเราอยากหาพื้นที่ต่อไปที่อยู่ในบริเวณ นครปฐมเช่นกัน ในช่วงปิดเทอมพวกหนูก็ได้ลงพื้นที่มาสำรวจกันนะคะ ว่าที่ไหนที่จะเหมาะสมดี เราได้พบว่าที่โรงเรียนวัดไทยวาสเนี่ยค่ะ โชคดีมากคือทางโรงเรียนจะเห็นได้ว่าจะติดกับตัวน้ำคลองนะคะจะเวลาเรามาสร้างจริงๆเนี่ยก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนในการดูดน้ำสูบน้ำจากลำคลองขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าที่เนี่ยเหมาะสมที่สุดที่จะทำค่ะ
ตอนที่เราได้ลงมาพื้นที่ที่วัดไทยวาสใช่ไหมคะเราก็เกิดคำถามว่าเราจะนำจักรยานจากที่ไหนมาใช้เป็นสร้างเป็นจักรยานปั่นน้ำแล้วก็เป็นความโชคดี เนื่องจากว่าทางมหาวิทยาลัยมหิดลเป็น Green University เน้นด้านใช้จักรยานนะคะเป็นเพื่อลดพลังงาน ทุกวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยมหิดล ปีแรกเขาก็จะมาอยู่ที่มหิดลก่อน บางคนก็จะใช้จักรยานเป็นการสัญจรในมหาวิทยาลัย คนที่จบปีหนึ่งไป บางคนจะทิ้งจักรยานเอาไว้ ซึ่งจักรยานพวกนั้นก็จะมาอยู่ที่สุสานจักรยานเนี้ยค่ะสำหรับจักรยานที่ไม่ได้ใช้แล้ว ทางรากแก้วก็เลยได้คัดกรองบางส่วนนะคะ เอามาทำเป็นจักรยานปั่นน้ำนะคะ จักรยานเพื่อชีวิตอะค่ะ
น้องๆเขาก็สบายขึ้นเขารู้สึกสนุกถามว่าน้องๆเหนื่อยไหมเขาไม่เหนื่อยหรอกค่ะเพราะว่า ในชนบทของเราเนี่ยในไทยวาสเนี่ยส่วนใหญ่แล้วน้องๆก็ใช้จักรยานพอเราได้จักรยานตรงนี้เขาก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยได้รดน้ำผักตรงนี้ค่ะ
สำหรับตัวหนูนะคะ หนูเป็นวิศวะคอมหนูไม่เคยคิดได้เลยว่าจะได้มาทำงานตรงจุดนี้มันเป็นคนละสายงานเลยใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่ได้อันดับแรกคือหนูคิดว่าหนูได้ทักษะการบริหารคน ได้ฝึกบริหารงาน ได้ฝึกติดต่อกับทางแต่ละภาคส่วน เช่นภาควิศวะ ได้รู้เนื้องานของอย่างอื่น ได้รู้ว่าการจักรยานทำงานยังไงมากขึ้น จากที่ไม่เคยได้รู้เรื่องเลยก็ได้รู้เพิ่มขึ้นนะคะ และยังได้มีการทำงานประสานงานกับทางโรงเรียนทำงานประสานงานกับเพื่อนๆ ให้เรามาช่วยร่วมมือกัน แต่ละคนมีความคิด มีความเก่งในด้านต่างๆ เรานำความเก่งด้านต่างๆ มารวมกันให้เกิดเป็นโครงการจักรยานเพื่อชีวิตค่ะ
น้องก็ไม่เห็นว่าการจัดระบบ ห้องสมุดของโรงเรียนเนี้ยยังไม่เป็นรูปร่างไม่ได้เป็นหมวดหมู่ พี่ๆก็เห็นว่าถ้าอย่างเงี้ยก็ยากต่อการที่จะค้นคว้า
ห้องสมุดมีปัญหาที่ว่าเด็กนักเรียน ไม่ค่อยอยากจะเข้ามาอ่านเท่าไหร่เพราะว่า สภาพอาจจะดูทรุดโทรมไปนิดนึงครับเราก็ต้องเข้ามาจัด layout ห้องใหม่แล้วก็จัดระบบห้องหนังสือให้มัน เข้าถึงง่ายมากขึ้นครับ
คือตอนที่เราได้เข้ามาสำรวจพื้นที่ที่ห้องสมุดเราพบว่ามีหนังสือหลายเล่มที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กประถมที่เป็นเด็กของที่นี่อะค่ะแล้วหนังสือก็จัดหมวดหมู่ค่อนข้างแบบบางที หนังสือไปอยู่ผิดหมวดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาจัดหมวดหมู่ใหม่ใช้สีแล้วก็ตัวอักษรในการจัดหมวดหมู่แบบรันตามเลขไปเรื่อยๆค่ะอย่างเช่นว่าเราจัดหมวดหมู่แล้วได้10หมวดเราก็จะใช้สีแต่ละสีเป็นแทนหมวดนั้นอย่างเช่นภาษาไทย ก็จะเป็นอาจจะเป็นสีแดงสังคมเป็นสีส้มอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็คัดแยกหนังสือที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กออกไปอะค่ะ
ภูมิใจตรงที่มีโอกาสได้ใช้ ความรู้ความสามารถ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเพื่อนหลายๆคนด้วย แต่ละคนในทีมก็ทำงานในแต่ละส่วนที่แตกต่างกันอย่างนี้ครับ ก็ภูมิใจตรงนั้น แล้วก็ภูมิใจด้วยที่ผลงานรวมของเราได้นะ ก็เป็นประโยชน์กับในชุมชน เป็นประโยชน์กับโรงเรียนในชุมชน เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วย ครับผม
ในตอนแรกเนี่ย ก็เป็นเรื่องกังวลมาตลอดแหละครับเพราะว่าการพัฒนาทางด้านสังคมอย่างยั่งยืนเนี่ยมันต้องมีการพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น แต่ว่าในโครงการ We Connect นะครับจะเป็นโครงการหนึ่งที่เรามีการวางไทม์ไลน์ค่อนข้างดี แล้วก็ในอนาคตเราหวังว่าการสร้างไทม์ไลน์ระบบเหล่านี้จะเป็นการที่นักศึกษาเนี่ยเมื่อหมดชั้นหนึ่งต่อไปก็จะมีรุ่นขึ้นมาแทนได้ทันทีเลย ซึ่งก็จะเหมือนเป็นระบบ trainee ขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างเช่นปัจจุบันก็คือเรามีการผลักดันให้เกิดผู้นำชุดใหม่ขึ้นมา ก็คือเป็นทางเขาเรียกว่า Project Manager หรือหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการ แล้วก็มีพัฒนาทั้งสู่รุ่นต่อไปก็คือเรื่องของรองผู้ปฏิบัติการคือ Vice Project Manager แล้วก็จะมีสมาชิกสามัญซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็น Core Member ในการวางแผนจัดงานภายในโครงการเหล่านี้ ซึ่งจะเป็นตามตัวรากฐานสำคัญต่อการที่จะให้นักศึกษาคณาจารย์ก็ดี หรือว่าทางผู้บริหารก็ดีเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมกันได้ แล้วจะพัฒนาไปสู่การที่การสร้างระบบต่างๆเข้ามา ทุกอย่างก็จะเริ่มต้นจากบุคคลและระบบ เราจะขับเคลื่อนพร้อมกันไปในจุดนี้ ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาของโครงการรากแก้วอย่างยั่งยืนได้ครับ
ดิฉันสังเกตดูจากการที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษามา7 ปีเนี่ย เด็กๆที่เข้ามาทำรากแก้วเรียนดีขึ้นเพราะว่าเขารู้วิธีการที่จะเอาความรู้เข้ามาใช้แก้ปัญหาจริงๆของสังคม และเป็นปัญหารากหญ้าที่จะสอนกันด้วยภาษาที่สอนในห้องเรียนไม่ได้ที่เขามาอย่างนี้เราให้เขาได้จับปัญหาเองแก้ปัญหาเองสงสัยกลับมาถามอาจารย์อาจารย์ไม่เข้าไปสั่งการ
ต้องขอพูดเลยนะคะว่าถ้าไม่มีโครงการรากแก้วนะคะ พวกหนูก็จะไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเข้ามาทำงานแบบนี้
ใช่
ซึ่งหาได้ยากมากเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าในอนาคตก็อยากจะเชิญชวนน้องๆ หรือว่านักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลหรือว่าท่านอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาเพื่อชุมชนจริงๆอะค่ะ อันนี้เป็นการทำแล้วเห็นผลจริงๆ แบบไม่ใช่แค่เรียนในห้องเรียนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเรียนไปแล้วจะไปเห็นผลยังไงค่ะ
การสร้างเจตนารมณ์การเป็นมีความเป็นจิตสาธารณะเนี่ยไม่ได้อยู่ที่คนใดคนหนึ่งหรือว่าเป็นหน้าที่ ผมคิดว่าเป็นเรื่องของทุกคนที่ว่าทุกคนจะเข้ามามีส่วนร่วมร่วมกัน ควรจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพได้ เกิดจากการมองเรื่องส่วนรวม เราจะสร้างผลประโยชน์ที่ส่วนรวมและส่วนตัวให้มาอยู่ร่วมกันในสังคมร่วมกันได้อย่างไร นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ พวกเราในฐานะที่โครงการรากแก้วเนี่ยเราพยายามทำอยู่ก็คือเป็นการสร้างอุดมการณ์หรือสร้างทักษะทางความคิดนี้ เพื่อนำไปสู่เด็กทุกทั้งหมดเนี่ยเมื่อจบการศึกษาเมื่อผ่านโครงการเหล่านี้ไปแล้ว สามารถจะขึ้นมาอยู่ไปอยู่ในสังคมที่เป็นพลเมืองอย่างมีคุณภาพ ซึ่งเราเชื่อว่ากลไกเหล่านี้อนาคตจะสามารถขับเคลื่อนกลายเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า แล้วก็ขับเคลื่อนเดินสังคมไปร่วมกันได้ครับ